สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาคห้า ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เพื่อนๆที่มีปัญหาไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเลยครับ ขับของเสียล้างสารพิษ โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะแข็งแรง ยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดีกับชาพระจันทร์ยิ้ม สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากเหม่ยกงจือมาปรากฏตัว สายตาของจักรพรรดิอาสูรอมตะก็จ้องมองมาที่นาง พร้อมใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบทันที ส่วนจักรพรรดิอาสูรของคิตันนั้นแตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเขาใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบเหม่ยกงจือ ก็มีแสงกระพริบในดวงตา นานแค่ไหนแล้วที่การทดสอบได้จบลง แต่ทำไมออร่าของเหม่ยกงจือถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ แม้ว่านางจะได้รับความช่วยเหลือจากจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์จนเข้าสู่ระดับราชาสูรผู้ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้เสถียรมากนัก มาตอนนี้เหม่ยกงจือได้ก้าวข้ามจากระดับราชาสูรผู้ใหญ่ขั้นต้น กำลังจะเข้าสู่ระดับขั้นกลางแล้วอย่างนั้นหรือ แม้กระทั่งแสงสีเงินที่ไหลเวียนอยู่รอบตัว ก็เคลื่อนที่ไปมาอย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับว่าธาตุอวกาศเป็นมิตรกับนางเป็นอย่างมาก ขณะที่ใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบร่างกายของเหม่ยกงจือ ก็พบเพียงความว่างเปล่า เพราะนางกับธาตุอวกาศแยกออกจากกันไม่ได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศของเหม่ยกงจือได้มาถึงระดับที่ลึกซึ้งเป็นอย่างมาก ด้วยคุณสมบัติแบบนี้ หากนางไม่คู่ควรในการเป็นจักรพรรดิแล้วใครจะคู่ควร มีเสียงดังขึ้นว่าไม่เลว เป็นเสียงของจักรพรรดิอาสูรอมตะ อดไม่ได้ที่จะพูดชื่นชม ด้วยอายุของเหม่ยกงจือที่มาถึงระดับนี้ ในประวัติศาสตร์ยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน แม้แต่จักรพรรดิอาสูรคิตันตอนที่อายุเท่านี้ก็ยังมาไม่ถึงระดับนี้ จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวและเหม่ยกงจือเดินเข้ามาใกล้มากขึ้น ก็มองดูจักรพรรดิทั้งสองแห่งเผ่าอาสูรหงส์ จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวพูดขึ้นว่า บอกกับนางเองละกัน หลังจากพูดจบก็เดินไปด้านข้างแล้วนั่งลงบนเก้าอี้ เมื่อมองดูลูกสาวของตัวเองในระยะใกล้ จักรพรรดิอาสูรของคิตันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสน อ้าปากขึ้นแต่ไม่ได้พูดออกมา จักรพรรดิอาสูรอมตะพูดขึ้นว่า เสี่ยวเมย ข้าจะเรียกเจ้าแบบนี้ ในขณะที่พูดก็เหลือบมองไปยังจักรพรรดิอาสูรของคิตันที่อยู่ด้านข้างด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย เหมยกงจือเอ่ยว่า เสี่ยวเมย คารวะจักรพรรดิอาสูรอมตะ และจักรพรรดิอาสูรของคิตัน จักรพรรดิอาสูรหงส์คริสตัลสูดหายใจเข้าลึกๆเก็บจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์กลับขึ้นมา มองไปที่เหมยกงจือพร้อมพยักหน้าเบาๆ จักรพรรดิอาสูรอมตะกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าในร่างกายของเจ้ามีสายเลือดหงส์ของพวกเรา ข้าจึงต้องการปลุกสายเลือดดั้งเดิมของเจ้าให้ตื่น วางใจเถอะ สายเลือดหงส์เพลิงอมตะจะไม่ส่งผลกระทบต่อสายเลือดนกยูงและสายเลือดพยัคฆ์ขาว ด้วยความแข็งแกร่งของสายเลือดหงส์เพลิงอมตะ หลังจากทำสำเร็จเจ้าจะมีสามสายเลือด ซึ่งล้วนแต่เป็นสายเลือดระดับหนึ่ง ซึ่งไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ดังนั้นความสำเร็จในอนาคตย่อมไร้ขอบเขต เจ้าเต็มใจหรือไม่ เหมยกงจือมองมาที่จักรพรรดิอาสูรอมตะก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าขอบคุณฝ่าบาท ข้ายินดี เมื่อเห็นว่านางเห็นด้วยโดยที่ไม่ลังเล จักรพรรดิอาสูรหงส์คริสตัลก็ดีใจมาก จนพูดพ้งออกมาทันทีว่าดีมาก ส่วนจักรพรรดิอาสูรอมตะก็ยิ้มออกมาเช่นกัน จักรพรรดิอาสูรอมตะมาให้ความสำคัญกับผู้สืบทอดที่โดดเด่นของเผ่าอาสูรหงส์ เช่นนั้นหลังจากเหมยกงจือปลุกสายเลือดหงส์ให้ตื่น นางก็จะมีฐานะเป็นลูกหลานของเขา เป็นผู้สืบทอดของเผ่าอาสูรหงส์เพลิงอมตะ ด้วยความสามารถในปัจจุบันของเหมยกงจือ ก็มั่นใจว่าจะไม่มีอุปสรรคในการเป็นจักรพรรดิ มีเพียงการทดสอบครั้งสุดท้ายว่านางจะผ่านไปได้หรือไม่ แต่ตามใดที่นางหลอมรวมสายเลือดทั้งสามเข้าด้วยกันได้ ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา จักรพรรดิอาสูรอมตะกล่าวว่า วิเศษมาก เบื้องต้นข้าจะตรวจสอบสถานะทางสายเลือดของเจ้าก่อน เพื่อดูว่าร่างกายของเจ้าสามารถทนต่อการเพิ่มสายเลือดอีกหนึ่งสายเลือดได้หรือไม่ หากการปลุกสายเลือดครั้งนี้ทำสำเร็จ ข้าจะแนะนำการฝึกฝนสายเลือดของเพลิงอมตะ เพื่อให้เจ้าเติบโตและสมดุลกับอีกสองสายเลือด จากนั้นก็ปรับปรุงต่อไป แต่อย่าปรับปรุงอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ก่อนจะทะลวงไปถึงระดับจักรพรรดิ การสะสมฐานการฝึกฝนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เหมยกงจือพยักหน้าพร้อมเอ่ยว่า ข้าจะจำไว้ให้ดี สายตาของจักรพรรดิอาสูรอมตะก็สว่างขึ้นในทันที จากนั้นมีแสงสีแดงทองพุ่งออกมาจากดวงตา เหมยกงจือก็รู้สึกเพียงว่าพื้นที่รอบตัวกำลังเปลี่ยนไป ราวกับว่านางมาปรากฏตัวอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิง ที่ใต้ฝ่าเท้าเป็นหินหนืดร้อน บนท้องฟ้าก็เป็นสีแดงเข้ม พร้อมกับมีฝนดาวตกตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นในพริบตา ราวกับว่าต้องการหลอมละลายร่างกายของนาง เหมยกงจือก็ไม่รอช้า ใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ออกมา พร้อมใช้การกายร่างนกยูง ผมสีดำก็กลายเป็นสีน้ำเงินนกยูง พลังอวกาศที่อยู่รอบตัวก็เกิดความผันผวน แล้วแยกความร้อนที่เข้ามาให้ออกจากกัน ไม่ใช่เพียงแค่นั้น พลังปราณที่พุ่งออกมาจากร่างกาย ก็ทำให้ความร้อนทั้งหมดแยกออกจากกันเมื่อมันมาถึง ก็พบว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นก็ลดลงอย่างรวดเร็ว แต่จู่ๆเปลวเพลิงที่อยู่รอบๆก็เริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เหม่ยกงจือที่ถูกปิดล้อมเอาไว้ก็ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นจึงสลับมาใช้งานการกล่าวร่างพยัคฆ์ขาวเพื่อป้องกันตัวเองพร้อมเปิดใช้งานพลังทำลายล้างที่ได้ดูดซับมาตอนที่ก้าวข้ามภัยพิบัติแม้ว่าจะเอาชนะเปลวเพลิงเหล่านี้ไม่ได้แต่ก็ช่วยลดผลกระทบได้เป็นอย่างมากจากความร้อนและอุณหภูมิที่สูงขึ้น จากนั้นเหม่ยกงจือเก็บจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ไว้ภายในแล้วรักษาสภาพให้มั่นคงอยู่ตลอดเวลานางไม่มีความตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อยเพราะรู้ดีว่านี่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งทางร่างกายของจักรพรรดิอาสูรอมตะเช่นนั้นคงต้องยืนหยัดให้ได้นานที่สุด หลังจากเวลาผ่านไปนานเปลวเพลิงก่อนหน้านี้ที่แผดเผาทั้งหมดก็จางหายไป ทุกอย่างภายในห้องก็กลับคืนสู่สภาพปกติ เมื่อมองมาที่เหม่ยกงจือที่ใบหน้าดูปกติจักรพรรดิอาสูรอมตะในเวลานี้ก็มีสีหน้าแปลกๆเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าเหม่ยกงจือจะอดทนมาถึงระดับนี้ได้และพูดขึ้นว่าภัยพิบัติที่เจ้าเอาชนะได้คงไม่ธรรมดาเจ้าสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ได้ในระดับหนึ่งและการกล่าวร่างนกยูงกับการกล่าวร่างพยัคฆ์ขาวต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันนี่เป็นการประยุกต์การใช้งานที่ดีมากซึ่งข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะแข็งแกร่งมากถึงเพียงนี้เช่นนั้นการปลุกสายเลือดหงส์ก็คงไม่ใช่ปัญหาเอาล่ะเจ้านั่งลงได้ เหม่ยกงจือพยักหน้าแล้วนั่งขัดสมาธิจักรพรรดิอาสูรอมตะลุกขึ้นยืนแล้วเดินมานั่งอยู่ตรงข้างหน้าเหม่ยกงจือ จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวและจักรพรรดิอาสูรของคิตันมองมาจากด้านข้างแต่จักรพรรดิอาสูรของคิตันรู้สึกประหม่าอย่างเห็นได้ชัด ในเวลานี้ร่างกายของเหม่ยกงจือถูกปกคลุมไปด้วยเขตแดนของจักรพรรดิอาสูรอมตะ จักรพรรดิอาสูรอมตะกำลังตรวจสอบสภาพร่างกายและจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์อย่างละเอียดแน่นอนว่าสถานะของเหม่ยกงจือดีกว่าที่เขาคิดเอาไว้เสียอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งแกร่งทางร่างกายที่อยู่เหนือกว่าความคาดหมายเป็นอย่างมากเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในบรรดาคนที่อยู่ระดับราชาสูรผู้ใหญ่ของเผ่าอาสูรหงเพลิงหากตัดทักษะนิพพานออกไปในการพิจารณาก็ไม่มีใครมีร่างกายเทียบกับเหม่ยกงจือได้ ในแง่ความแข็งแกร่งทางกายภาพเก่งว่าคงมีเพียงราชาสูรผู้ใหญ่จากเผ่าอาสูรอสุรกายและอาสูรโคสสารสีทองเท่านั้นที่สามารถเทียบกับนางได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในตอนที่เหม่ยกงจือเอาชนะภัยพิบัติจนเข้าสู่ระดับพระเจ้าความทุกข์ยากจากสายฟ้าที่นางต้องเผชิญย่อมมีพลังมหาศาลจึงทำให้ร่างกายได้รับการปรับปรุงมาเป็นอย่างดี ยิ่งเหม่ยกงจือแข็งแกร่งมากเท่าไหร่จักรพรรดิอาสูรอมตะก็ยิ่งพอใจมากเท่านั้น หากเทียบกับหลิงซีโม่ในตอนที่อายุเท่ากันก็ไม่รู้ว่าต่างกันมากแค่ไหน แม้ว่าหลินซีโม่จะเป็นจักรพรรดิแต่เขาคือคนที่อ่อนแอที่สุดและยังมีข้อจำกัดในการปรับปรุงความแข็งแกร่งทำให้เสาจักรพรรดิสูงเพียงสองร้อยเมตรและคาดว่านี่คงเป็นความสูงที่สุดที่เขาสามารถทำได้ แต่เหม่ยกงจือนั้นแตกต่างออกไป จักรพรรดิอาสูรอมตะเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากนางปลุกสายเลือดหงให้ตื่นความสำเร็จในอนาคตคงอยู่เหนือกว่าเขาอย่างแน่นอนรู้หรือไม่ในแง่พลังการต่อสู้ที่แท้จริงหลังจากที่จักรพรรดิอาสูรคิตันได้เสียชีวิตลงไปในตอนนี้จักรพรรดิอาสูรอมตะเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาจักรพรรดิอาสูรทั้งหมดซึ่งเทียบได้กับจักรพรรดิผู้สันทินหยางและจักรพรรดิผู้สันตายยินสองจักรพรรดิผู้สวรรค์ หากเด็กที่ตรงหน้าไม่มีพรสวรรค์เตะตาจักรพรรดิอาสูรอมตะในตอนที่เหม่ยกงจือเข้ารับการทดสอบข่าวย่อมไม่ถ่ายทอดพลังสายเลือดของเพลิงอมตะของตัวเองให้กับเหม่ยกงจืออย่างแน่นอน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับเรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นรอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
ครับสวัสดีครับ ผม นาย พ่อบุญศิริศิริบูลแต่ก่อนบ่ท่านได้กิน ชาพระจันทร์ยิ้มเดิมก็มี โรคความดัน เบาหวานบ่มีหรอกโรคความดันไขมันในเลือดสูง ความดันก็สูงคอเลสเตอรอลก็หลายก็สูงหลังจากที่กินแล้วก็ไปตามหมอนัดหมอโรงพยาบาลประจำอำเภอ เพิ่นนัดไปตรวจเพิ่นก็บอกว่า ความดันของพอลดลง เป็นปกติจากเดิมหมอเพิ่นก็ถามว่าไปกินหยังมาก็บอกเพิ่นว่าบ่ได้กินหยังแล้วกินแต่ชาพระจันทร์ยิ้มนี่ล่ะ กินก็กินย่ำเช้าย่ำแลง จาก ก็เป็นปกติหมอเพิ่นก็แจ้งอย่างนั้นว่าเป็นปกติ ตอนนี้ก็ยังดื่มอยู่ดื่มมาตลอด เออดื่มกินมาตลอดกินย่ำเช้าย่ำแลงเมื่อหลายแล้วกินเมื่อหลายแล้วก็เลยบ่กล้าป๋าบอยถิ่ม กลับมากินมาตลอด ในใน ที่ผมกินนี่ กินชาพระจันทร์ยิ้มก็เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยผมสิเป็นคนเว้าพื้นบ้านเฮาว่าเป็นปกติแล้วผมสิเป็นคน กินเหล้าที่นี่ กินชาพระจันทร์ยิ้ม ไปแล้วย่ำเช้าย่ำแลงหลัง ตื่นขึ้นมาย่ำเช้าหูสึกว่าระบบขับถ่ายหรือว่าเหี่ยวออกนี่มันสิ ใสมีปกติ เออเบาตนเบาโต เออเป็นปกติหมดทุกอย่าง เออหลังจาก นี่ละได้ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มนี่ละ เออก็สั่งมาตลอด ครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ